สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะกลับมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับมะยูสคาร์นั่นเองนะฮะมาเจอกับผมก็จะเจอรถเข้าใหม่นะครับ วันนี้นะมีรถบ้านนะครับ มาแนะนำอีกหนึ่งคันนะฮะ นี่เลยนะครับ ใครที่กำลังมองหานะ เจ้าตัว Ford Ranger Wildtrak นะฮะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะแล้วก็เป็นตัวท็อปสุดของรุ่นเลยนะฮะตัวนี้จะเป็นตัวเครื่อง 3.2 นะครับ นะเกียร์ออโต้6 สปีดนะครับ นะบอกได้เลยว่านะครับการเหยียบการขับเนี่ยมันแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวเครื่อง 3,000 นะครับ แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย แล้วก็ได้ 4 wheel drive ด้วยนะฮะ ตัวรถจะได้เป็นรถปี 2015.16 นะครับ นะ ต้องบอกว่าคันนี้รถบ้านใช้งานนะฮะ ลูกค้ามา turn นะฮะ เลขไมล์200,000 กว่าโลนะครับ ประมาณ 200,000 203,000 นะครับ นะ ก็สีเสือเก็บมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัวบอดี้โครงสร้างตัวรถเนี่ย เดิมๆนะฮะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ แล้วก็คันนี้ก็คือได้เป็นยางมิชลินนะครับ all terrain ได้เป็นตัวนะครับ บันไดข้างจะเป็นของ Hamer กันชนท้าย Hamer นะฮะแล้วก็จะมี rack นะครับของ c o o l e d e r นะครับนะติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูรายละเอียดทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะครับของเจ้าตัว Ford Ranger คันนี้นะครับมาดูเรื่องค่าตัวของเขานะฮะ419,000นะฮะลูกค้านะผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะครับ ใครที่สนใจก็โทรหาผมได้เลย ที่เบอร์ 0843848404 หรือว่าแอดไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะครับแต่ก่อนที่เราไปชมนะฮะรบกวนคุณลูกค้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งทางช่องของผมให้หน่อย เดี๋ยวไปดูกันเลย ตามมาครับผม อ่ะมานะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นรถบ้านนะฮะลูกค้ามา turn นะครับคันนี้คือ ต้องบอกว่ามันตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่แบบชอบออฟโรดนะครับชอบแบบแคมปิ้งนะฮะขึ้นเขาลงห้วยต่างๆ คันนี้ตอบโจทย์เลยได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย แล้วก็ได้เป็นตัว4x4 เครื่องแรงนะครับดีเซลนะครับ 3.2 นะครับผมอ่ะราคาค่าตัวนะฮะ419 เท่านั้นเองพออยู่ประมาณ 7-8 พันนะครับนะตัวรถได้เป็นสีเทานะฮะเทาดำเลยนะครับ ก็เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ กระจังหน้าก็แบบนี้เลยนะฮะสไตล์นะครับฟอร์ดนะครับมีไฟตัดหมอกนะฮะตัวรถได้ นะครับ ได้เป็นรถนะครับมหาสารคามนะ เดี๋ยวโอนย้ายเป็นป้ายทะเบียนกรุงเทพนะฮะคันนี้ซื้อเงินสดไม่มี VAT นะฮะเพื่อนๆนะครับนะ ตัวรถก็คือมีเก็บสีไปบางชิ้นนะฮะแต่สีบางๆเลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ นะคันนี้ได้เป็นยางเมชลินนะฮะล้อแม็กขอบ 18 นะฮะล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับ ยางนะฮะจะได้เป็นยางปี 2022 นะครับ ดิสเบรกนะฮะนะบันไดข้างนี่เป็นของ Hamer นะฮะ นี่เลยนะครับนะอันนี้เราเก็บสีมาให้เรียบร้อยนะครับ บันไดแข็งแรงเลยแหละนะครับ นะกระจกด้านหน้าก็ยังเป็นของเดิมนะเป็น โฟโมโก้นะครับ กระจกแท้นะครับ กระจกด้านข้างพับปรับไฟฟ้านะครับ มาดูในส่วนตัวภายในนะฮะ นะครับน็อตเนิร์ดต่างๆ ไม่มีขยับนะ ครับ สีสวยนะครับ สีสวยเลยเบาะนะครับ ก็ Wildtrak นะครับ เบาะเขาจะเป็นสีส้มแบบนี้อยู่แล้ว ส้มตับแดงนะฮะ นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ นี่อันนี้จะเป็นเกียร์ 4นะครับ อันนี้จะเป็น CD MP3 อยู่นะครับ นะพวงมาลัย multi นะครับ นี่รายละเอียดภายในก็ค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างสวยเลยแหละนะครับ เราปรับสปงสปาให้เรียบร้อยนะครับ นี่น็อตด้านท้ายก็เดิมๆนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าตัวฟองนมฟองน้ำนะฮะด้านข้างนะฮะไม่มีล้มเลยนะ นี่นะฮะ นี่นะฮะสามารถเข้ามาดูรถมาทดลองขับกันได้นะฮะคุณลูกค้านะครับ เปิดทุกวันนะเสรีไทย 64 นะด้านหน้าก็จะมี roof rack เผื่อใครไปใส่ rack เพิ่มนะครับ ด้านท้ายนะครับเป็นตัวของ คุยเรนเดอร์ นะครับเอาเรนเดอร์หรือว่าคุยเรนเดอร์ผมจำไม่ได้ละนะฮะถ้าใครรู้ไม่บอกกันหน่อยนะครับ จะมี roll bar นะครับ แล้วก็จะมีตัว roof rack นะครับโลโก้4x4นะครับ ไฟท้ายต่างๆนะครับก็จะมีตำหนิหน่อยนึงนะฮะ นะครับ มีเซ็นเซอร์นะครับ มีตัวลากจูงมาให้เรียบร้อย นะครับ กล้องถอยหลังนะครับ นี่เลยนะฮะก็ นะช่วงลงช่วงล่างต่างนะครับ สวยๆนะฮะสวยๆเลยนะครับผม ยางอะไรต่างๆอยู่ครบนะฮะ รถปี 2015.16 นะฮะเพื่อนๆ นี่เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับนะฮะ นะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลขไมล์อยู่ประมาณ 203,000นะโหสตาร์ทชึ่งเดียวเลยนะฮะ นี่ชึ่งเดียว แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันหน่อย นะใครสนใจนะครับ จะซื้อเงินสดก็นะครับ ติดต่อมาหาผมได้เลยนะฮะ 0843848404 นะครับ หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้นะครับ นี่นะฮะห้องเครื่องนะครับ สวยๆ แล้วตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่อง Duratorq นะฮะ TDCI นะครับนะคางลงคางหน้าต่างๆเดิมๆนี่นะฮะ เสรีไทย 64 นะฮะ เปิดทุกวันเวลา 9 โมงถึง6โมงเย็นนะครับ นะใครที่สนใจคันนี้นะครับ ติดต่อมาเลยนะฮะ หยิบโทรศัพท์กดมาได้เลย 084 384 8404 หรือว่า add ไลน์เบอร์ผมเบอร์นี้ได้เลย นะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ นะฮะสำหรับวันนี้ผมมะยุสคาก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ